คือทั่วทั้งบริเวณตรงนี้ครับทั้งหมดเลยครับ ก็คือ เรายังไม่แน่ใจว่าจะได้กี่จุดนะครับคือคือจนสุดนะครับ สุดฝั่งขวาไปยันถึงสุดฝั่งซ้ายครับ โดยบริเวณทั้งหมดนะครับ
ก็คือค้นหากันทั้งวันเลยใช่ไหม
คิดว่าน่าจะเป็นทั้งวันนะครับ
ความเป็นไปได้คาดว่าน่าจะเจอไหมครับ เพราะว่า ตัวน้องเองก็หายไปเกือบเดือนละ
ความเป็นไปได้ว่าจะเจอไหมก็คือ
ซึ่งปกติน้องอยาก
ก็คือ มันเกินมันเกินเวลาที่จะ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 ลอยขึ้นมาจากบนผิวน้ำแล้วครับ ถ้าเจอสมมุติว่าถ้าเราเจอก็คืออาจจะเป็นเสื้อผ้าน้อง เป็นกระดูก เป็น ชิ้นส่วนอะไรบางส่วนที่ที่ที่ว่าเป็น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 น้องอะครับ
ครับ
ครับ
ที่อย่างไอตอนนี้อุปสรรคที่ พบ
ข้างล่างจะเป็นกิ่งไม้ครับกิ่งเนี่ยกิ่งกอไผ่กิ่งไม้กิ่งเศษไม้กิ่งอะไรต่างๆตะข่ายที่เขามาดักปลาดักอะไรเงี้ยครับอุปสรรคก็คือจะเป็นประมาณพวกนั้นครับ
เราเราต้องใช้เวลาระยะเวลาในการเคลียร์นานแค่ไหนครับ
ก็คือถ้าเราถ้าเรา ไปต่อไม่ได้ เราก็ต้องขึ้นนะครับ ขึ้นมาแล้วก็มาคุยกันในงานใหม่ แล้วก็ลงไปใหม่ครับ เพื่อจะเอาเอาอันนั้นขึ้นมาก่อน แล้วเราก็ปฏิบัติงานตามปกติครับ ปฏิบัติงานกันต่อ
คาดว่าจะใช้เวลา
งูรักโกมนสิงห์ครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการ
รหัสวารีหนึ่งเก้า
นักข่าวเข้าไปถามพี่เขานะการงมเป็นยังไงบ้างนะ ข้างล่างมีอะไรนะครับอุปสรรคปัญหาการทำงานคืออะไรเนาะ
รหัสวารีหนึ่งเก้า
ใต้น้ำค่อนข้างรกนะครับ มีกิ่งไม้มีกอไผ่อยู่ใต้น้ำนะครับ
เบอร์แปดห้า
วันนี้ บอกว่า แต่ว่าการดำเนินการค้นหาคงจะทั้งวันครับวันนี้
เก้าเก้าหกสี่ครับ
นี่คือพี่ขึ้นมาพัก
ขึ้นมาพักครับเดี๋ยวเราก็จะไปปฏิบัติงานต่อ ก็คือเดี๋ยวผมขึ้นมาชุดต่อไปก็จะลงไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ขยับไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ครับ ครับ คนก็ประมาณประมาณสิบ